You set me up, you work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. Saw me put in work, work, work.
จ๊ะเอ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาแล้วเย้ <laughs> หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมานานมาก พูดอย่างนี้ทุกคลิปเลยนะคะ <laughs> ขอโทษด้วยจริงๆนะ คือช่วงที่ผ่านมาบีไม่สบายค่ะ บีป่วย เป็นลำไส้อักเสบ น่าสงสาร รู้สึกสงสารตัวเอง ก็เลยที่ผ่านมาก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลย ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วเราก็จะมาทำคลิปกัน เย้ วันนี้นะคะจะทำคลิปเกี่ยวกับข้อสงสัยต่างๆสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะเกี่ยวกับการจัดกระเป๋าของนักเรียนแลกเปลี่ยนกันนะคะ
Something that I never had, something that you never.
ข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของเราควรจะไปซื้อเสื้อผ้าที่นู่นดีไหม นี่บีคิดว่าหลายๆคนต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มีคำถามนี้อยู่ในหัวแน่นอนนะคะว่าเฮ้ย เราควรจะไปซื้อเสื้อผ้าที่นู่นดีไหมวะหรือแบบเอ้ยหรือเอาไปดีกว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าจะให้บีตอบว่าควรหรือไม่ควรนะบีก็จะตอบว่าควรค่ะ ควรไปซื้อที่นู่น เพราะว่าหนึ่งเลยถ้าเป็นอย่างเมืองสมมติเป็นเมืองหนาว คำว่าหนาวเรากับหนาวเขามันไม่เหมือนกันนะ บางครั้งเราเอาเสื้อกันหนาวจากประเทศไทยไปอ่ะ มันอาจจะไม่ได้กันหนาวที่นู่นเลยก็ได้ เพราะว่าที่นู่นมันหนาวกว่าเรามากนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเลยมันจะเข้ากับสภาพอากาศที่นู่นมากกว่า ถ้าเราซื้อที่นู่นนะสองก็คือ แฟชั่นเนี่ยมันจะเข้าเทรนด์ที่นู่นมากกว่า คือบางครั้งเราเอาเสื้อผ้าจากที่ไทยไปอ่ะ มันอาจจะแบบหลุดเทรนด์ที่นู่นนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าไปซื้อที่นู่นเนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าจะแบบ hey you know เข้าธีมที่นู่นมากกว่าอะไรอย่างงี้เนาะคำถามที่สองก็คือเสื้อผ้ากางเกงในชุดชั้นในหรือบราของผู้หญิงเนี่ยจะมีไซส์เราไหม เพราะว่าทุกคนก็น่าจะกลัวกันว่าเฮ้ยเอเชียตัวเล็กนะเว้ย แล้วแบบ เราจะหาไซส์ของเราได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ตอบเลยนะคะว่ามีไซส์เราแน่นอนค่ะ เพราะว่าฝรั่งบางคนก็ตัวเล็กเท่าบีหรือตัวเล็กกว่าบีก็มีนะฝรั่งบางคน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องของไม่มีไซส์นะคะ แต่ว่าดอกจันเรื่องหนึ่งไว้ละกันก็คือเรื่องของบราของผู้หญิง หน่วยการวัดของที่นี่เขาเรียกว่าอะไรอะ ของที่นี่กับของที่นู่นอะหน่วยการวัดอะมันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไซส์มันจะใช้คนละเขาเรียกว่าอะไร ใช้คนละมาตรา ใช้คนละแบบอะไซส์ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปก็อาจจะหาตารางเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้นิดนึงก่อนแล้วกันเนาะโอเคคำถามข้อต่อไปข้อที่3หรือเปล่า เราควรจะเอาอาหารไทยไปเยอะแค่ไหน โอ้โหคำถามนี้ยากมาก บีมีคำตอบค่ะ คือมันจะขึ้นอยู่กับ บริเวณแวดล้อมของทุกๆคน เช่น host บีเป็นคนฟิลิปปินส์ คุณแม่เป็นคนฟิลิปปินส์ เพราะฉะนั้นเขาจะทำอาหารเอเชียให้บีกินทุกวัน พร้อมกับได้กินข้าวทุกวัน <laughs> น่ารักใสๆ เพราะฉะนั้นบีก็จะโอเคเตรียมตัวไป ไม่ต้องเอาอาหารไปเยอะมาก เพราะว่า แม่เราก็ทำอาหารเอเชียหมายถึงว่าแม่ host แม่ของเราก็ทำอาหารเอเชีย เพราะฉะนั้นอย่างบีอย่างเงี้ยบีก็จะไม่เอาไปเยอะมาก แล้วก็แถวนั้นเนี่ยคนเอเชียเยอะมาก แล้วก็ร้านอาหารไทยเยอะมาก แล้วก็ Asian store เยอะมาก เพราะฉะนั้น บีก็เลยไม่ได้เอาไปเยอะเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่บริบทหรือว่า เมืองอยู่ไกลจากชุมชนของเอเชียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แนะนำว่าให้เอาไปก็ดีเหมือนกัน เอาพวกแบบมาม่า น้ำพริกที่เป็นน้ำพริกแห้งๆนะ ไม่ควรเอาของสดหรือของเปียกไปนะ อันนี้อีกเรื่องนึง แล้วก็พวก ผงยำ ผงลาบ น้ำปลาเอาไปได้ แล้วต้องซีลดีๆนะ แล้วก็มีฉลากอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ก็นี่แหละ เอาไปประมาณนี้ก็พอ ไม่ต้องเอาไปเยอะอลังการมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคำถามเนี้ยมันจะตอบแบบ exactly ไม่ได้ เพราะว่าบริบทแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน เนาะ โอเคเนาะ ต่อไปข้อที่ 4 นั่นก็คือเรื่องของของฝากนั่นเอง บางคนก็จะงงว่า เฮ้ย เอาอะไรไปดีวะ เอาอะไรไปดี แล้วเอาไปให้ใครบ้างเนี่ยนะคะ ก็ อย่างเอาไปให้ใครบ้างเนี่ย บีว่าเอาไปให้ host แน่นอน ให้ครูที่โรงเรียน ให้เพื่อน แล้วก็ให้ local coordinator นะคะ ก็จะดี ส่วนเอาอะไรไปเนี่ย บีว่าขึ้นอยู่กับดุลยพินิจ ดุลพินิจ ดุล นั่นแหละนะคะ <laughs> ขึ้นอยู่กับ นั่นแหละบริบทของแต่ละคนนี่เหมือนกันอย่างบีเนี่ย บีเป็นคนขอนแก่นใช่ปะ ขอนแก่นก็จะขึ้นชื่อเรื่องหม่อนไหม ขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บีก็เอาพวกเนคไทผ้าไหมไป ผ้าพันคอที่ทำจากผ้าไหมไป แล้วก็มีพวงกุญแจ มี สมุดเล็กเล่มเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเทียนหอม เอาเทียนหอมไปด้วยตอนนั้น นั่นแหละ ก็จะมันขึ้นอยู่กับบริบทนะคะ แต่ว่าที่ฮิตๆก็จะมีประมาณนี้แหละ แล้วก็มีพวกเสื้อกระทิงแดงที่หลายๆคนฮิตกัน แล้วก็กางเกงมวยนะคะ ไปคำถามต่อไปค่ะ คำถามข้อที่5 5เรียงวะนั่นแหละ นั่นแหละคำถามข้อที่5นะคะ ก็คือเรื่องของยานั่นเอง ยาเนี่ยควรจะเอายาสามัญประจำบ้านไปไหม ควรจะเอายาอะไรไปดีนะคะ ก็ยาเนี่ยควรจะเอาพวกยาสามัญประจำบ้านนั่นแหละ พวกพารา ทิฟฟี่ ดีคอเจน อะไรพวกนั้นไป แต่ถ้าสมมติว่าใครที่มีแบบยาที่ต้อง take พิเศษอะอย่างบีอย่างเงี้ย บีเป็นโรคเลือดจาง เพราะฉะนั้นบีต้อง take ยาพวก โฟลิก เพราะฉะนั้นบีต้องกินยาโฟลิกในทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้บีเอายาโฟลิกไป 365 เม็ดใส่กระเป๋าไป ก็จะดูล่อแหลมไปนิดนึง ก็จะดูเหมือนว่า เอ๊ะ ไปขายหรือเปล่านะ หรืออะไรอย่างนี้ ก็บีก็เลยแบ่งไปค่ะ บีแบ่งตอนแรกบีเอาไปประมาณ100 เม็ด แต่ว่าบีบอกก่อนนะ ถ้าใครที่เอายาแบบบีไปเยอะๆนะ อย่างใครที่แบบ take ยาทุกวันอะไรเงี้ย บีแนะนำนะว่าให้ เอาพวกใบรับรองแพทย์แล้วก็ยาต้องติดฉลากนะคะ แบบว่าไม่ใช่ใส่ถุงเปล่าๆไปก็จะดูโอ้โหล่อแหลมไปอีกนะคะ <laughs> โอเค นะคะ เรื่องยาก็จบไป ต่อไปคำถามข้อที่ 6 นะคะ ก็คือควรเอากระเป๋าไปกี่ใบดี โอ้โห อันนี้คำถามโลกแตกมาก อย่างตอนที่บีเอาไปนะคะ บีเอาไปกระเป๋าลากใหญ่ๆ2ใบ แล้วก็กระเป๋า backpack เลยนะ backpack ที่แบบเอาไว้ปีนเขาอะที่มันเป็นใหญ่ๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยเอาไปอีก1ใบ แล้วก็กระเป๋าใบเล็กๆที่เป็นแบบ ที่แบบสะพายข้างอะเล็กๆอีก1ใบ เพราะฉะนั้นรวมกันเป็น4ใบ แต่ว่าใบที่เอาโหลดใต้เครื่องจริงๆเนี่ยแค่2ใบก็คือใบกระเป๋าใหญ่ๆ แต่ว่าใบ backpack กับใบเล็กๆเนี่ยมีเอาขึ้นเครื่อง หลายๆโครงการก็คงจะมีการแบบเข้าค่ายก่อนที่จะส่งถึงมือ host ถูกปะคืออย่างสมมติบีลงนิวยอร์กเนี่ยบีก็จะมีค่ายที่นิวยอร์กก่อน 2-3 วันอะไรเงี้ยบีก็จะเอาเสื้อผ้าที่จะใส่ในค่ายตอนนั้นอะใส่ในกระเป๋า carry on บี เพราะว่าบีไม่อยากจะรื้อกระเป๋าใหญ่อะมันยุ่งยากแล้วมันเยอะของมันเยอะมากมันจะเก็บยากเงี้ยนะคะบีก็แนะนำให้เอากระเป๋าแยกไป แต่ว่าบางคนที่แบบขี้เกียจแบกนะบีก็เห็นเขาใส่เป็นกระเป๋าลากเล็กๆอ่ะก็จะเป็นกระเป๋าลาก3ใบ คือใบใหญ่2ใบ แล้วก็ใบเล็กอีกใบหนึ่งเหมือนกัน มันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนด้วย แต่บีว่าแบบบีก็สะดวกดีนะ แบบว่าไม่ต้องลาก 3-4 ใบอะไรเงี้ย แล้วคือกระเป๋าใบใหญ่ๆ2ใบอ่ะ เราก็คือโหลดตั้งแต่กรุงเทพจนมาถึง นิวยอร์กเลยหรือว่าถึงอเมริกาเลยเราไม่ต้องวอลแวร์กับมันมากอ่ะ ก็สบายดีนะคะ ก็ แล้วแต่ ความถนัด <laughs> ความเหมาะสมของแต่ละคนดีกว่าเนาะคำถามข้อที่ 7 นะคะ จะเป็นคำถามของ สาวๆ ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ เรื่องของผ้าอนามัยนั่นเอง หลายๆคนจะกังวลว่าเฮ้ยผ้าอนามัยมันแบบ ที่นู่นมันมีไหมนะ ที่นู่นมันแบบมีแบบเหมือนเราไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าไปอเมริกานะ แล้วมีแถวนั้นมีวอลมาร์ทแถวนั้นมีทาร์เก็ต ไม่ต้องห่วงเรื่องผ้าอนามัยเลย มันมีเหมือนบ้านเราแน่นอนนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อเหมือนบ้านเรานะ แต่หมายถึงว่าก็เป็นยี่ห้อเขา ซึ่งก็ดีแล้วก็ เป็นผ้าอนามัยปกติ <laughs> โอเค เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะ ส่วนเรื่องสุดท้ายข้อที่ 8 8 8 8 เราควรจะเอาเสื้อผ้าไปกี่ตัว รองเท้าไปกี่คู่ ถุงเท้าไปกี่อัน อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกมากนะคะ บีก็เลยแทนที่จะมานั่งร่ายพร่ำในคลิปนะคะ มันจะยาวมากเลยนะ ไม่งั้นคลิปจะแบบ เว่นเวอร์ลำไยไก่กองอลังการมากไปอีกนะคะ ก็ <laughs> บีก็เลยทำเป็น list ให้ของที่ควรจะเอาไปที่อเมริกานะคะทำเป็น list แล้วก็จะมีพวกหมวดเสื้อผ้า หมวด carry on หมวดอื่นๆ แล้วก็เป็นระเบียบการเอาของขึ้นเครื่องด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ลองไปเช็คดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวบีจะลิงก์ไว้ให้ที่ description box นะคะ ข้างล่างนะคะ ก็ไปเปิดดูได้ แล้วก็ คิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังจัดกระเป๋าอยู่ มันน่าจะพอเป็น guideline ได้เนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พูดน่าจะครอบคลุมแล้วแหละ แล้วก็ถ้าใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการจัดกระเป๋า หรือว่าคำถามอะไรนะคะ ก็ถามได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ข้างล่างเนาะแล้วเดี๋ยวบีจะไปตอบให้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าอยากให้บีทำอะไรก็คอมเมนต์บอกด้วย เพราะว่าตอนนี้บีไม่รู้จะทำเรื่องอะไรแล้ว <laughs> โอเคนะโอเคนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนละกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ subscribe มันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้วะ สักที่นะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย